เสี่ยตาปัญญาเคลื่อนไหวสั้นๆถึงท่านเรวัช ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เพียบ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้มีการสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสและได้กล่าวให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.ถึงประเด็นดังอย่างคดีกำนันนกโดยระบุว่าไอ้พวกนี้มันขี้ตีนเรา มันจะเป็นเจ้าพ่อได้ไงที่ทำเอาหลายคนต่างถูกอกถูกใจและทำให้ประชาชนให้ความสนใจพลตำรวจโทเรวัชมากขึ้นจึงทำให้มีหลายรายการเชิญไปออกรายการจนคิวแทบไม่ว่างสำหรับพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเป็นชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ติดยศนายพลขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยขยับมาจากตำแหน่งรองผู้บังคับการศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วย้ายไปเป็นผู้บังคับการประจำสำนักงานจเรตำรวจเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดรองจเรตำรวจรักษาการผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลและนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกระทั่งเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล่าสุดเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล เจ้าพ่อแห่งเวิร์คพอยท์ก็ได้เคลื่อนไหวสั้นๆถึงท่านเรวัชชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เพียบโดยเสี่ยตาได้โพสต์ภาพคู่กับท่านเรวัชที่คาดว่าเชิญมาออกรายการร่วมกันพร้อมระบุข้อความว่าความรู้และเรื่องราวมากมายจากพี่เรวัช กลิ่นเกษรท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคุณปัญญาโดนคุณอาเรวัชตกอีกคนแล้วใช่ไหมครับฮ่าฮ่าฮ่าเชิญท่านเรวัชมาออกรายการอีกนะคะชอบท่านมากค่ะปลื้มในแนวทางท่านมากตรงไปตรงมาค่ะชอบท่านเรวัชมากๆเลยค่ะสุดยอดมือปราบสุดยอดพิธีกรขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ